คนค้นคน
อ๋อใช้เท้าจับไว้
นี่รถของอาจารย์ก็เป็นทุกอย่าง
เป็นทั้งยานพาหนะ เป็นทั้งกุฏิเป็นทั้งอะไรสารพัดทั้งหมด
ที่นอน ครับเก็บของ
เก็บเสบียงเหมือนเหมือนว่า แผ่นดินจะไหวตรงไหนให้ให้ไงเราก็สามารถอยู่ที่เจ็ดวันก่อนที่เราจะตายเพราะ
ในนี้มีสิ่งที่ทำให้อยู่ได้เจ็ดวัน
เพราะ อยู่ได้ถึงเจ็ดวัน
ครับ
คืออาหารการกิน
ส่วนบนรถก็คือมีทั้งพระมีทั้งเทพ มีฤาษีด้วยที่แน่นอน
มี
เหล่านี้อาจารย์ไปซื้อมาเพื่อที่จะเอามาติดประดับตกแต่งหรือว่าเพื่ออะไรครับ
จริงๆอ่ะเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ครับ
ความหมายก็คือเรามีพระ เรามีสิ่งที่เป็นสิ่งที่สูง เราก็ต้องการให้จิตใจเราเนี่ยสูงตามจึงเอาท่านอ่ะเหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วเราไปกับท่านเรามีความอบอุ่นใจว่าอย่างน้อยพระอยู่กับเราเราก็อยู่กับพระเขาเรียกว่าทำความดีความดีก็ย่อมรักษาเราก็จึงเอาพระเนี่ยติดตามไปด้วย
แล้วเวลาผู้คนเห็นแล้วเป็นยังไงครับ
ประเด็นหนึ่งมองแล้วก็เฉยๆประเด็นที่สองนี่ มองแบบเคารพนับถือ ไอ้ประเด็นที่สามนี่หนักหน่อย มองแบบเยาะเย้ย ว่าบ้าบ้าบอ รถดีๆไปทำให้เสียหมด อะไรมันโดนหนัก รถดีๆตัวเองสักลายก็ลายแล้วไปทำให้รถเปื้อนนั่นก็หนักว่าเราทางอ้อมยับเยินหมด แต่เราก็ตอบเขาว่า ท่านรักของท่านเราก็ไม่เคยว่า เรารักของเราท่านอย่าว่าเราเลย ทางใครทางมันเถอะ
เดินทางร่อนเร่พเนจรไปแบบนี้ มากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่สี่เจ็ด
สิบกว่าปี พาแม่ไปด้วย
ตอนแรกๆแม่ยังไม่มา
อ่า
เพราะว่ามาพี่สาวคนโตยังอยู่
อ๋อ
เพราะคนโตคนโตมาตายมะเร็ง
ครับ
ก็เลยไม่มีใครอยู่กับแม่แกก็
แล้วอยู่บ้านไม่สบายกว่า
นั่ง ไม่เอา เบื่อความวุ่นวาย
เบื่อความวุ่นวาย
และบนบ้านใหญ่ก็ไม่ขึ้นไปอยู่ด้วย
ครับ
เพราะว่ามันมีอดีตมีอะไรอยู่เยอะ ที่ทำให้ผิดหวัง
อาจารย์ผิดหวังเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เรียกว่าเราหวังว่าจะมีชีวิตอยู่ทางโลกนะ ก็กับแฟนเรานี่แหละอยู่ไม่มาไม่อ่านเกิดการที่ว่าต้องต้องพัดผ้ากัน แล้วมันไม่เป็นไปดังที่คิดเพราะว่าคนเรา ไม่เชื่อใจกัน หาว่าเราจะไปมีคนนู้นคนนี้ทั่วไปหมด
อ๋อระแวง
ระแวง
หูเบา
ใช่
อ๋อครับ
ก็เลยเลยมาทีหลังเขาก็เลยบอกว่า ถ้าถ้าระหว่างให้เลือกกันว่าจะเอาแม่หรือเอาเมีย เขาเขาเสนอเลยเขาเสนอเลย
พอมายื่นคำขาดแบบนี้ ครับระหว่างแม่กับเมียตอนนั้นอาจารย์คิดยังไงครับ
อ๋อ คิดคิดเลยว่าต้องเลือกแม่แล้วคิดว่าเมียเราอะทำไมถึงมามาเปรียบเทียบว่าระหว่างให้เลือกเขาก็เลือกแม่เนี่ยคือทำไม่ถูก
อ๋อแล้วอาจารย์ตอบเข้าไปว่าไงครับ
ก็บอกเลือกแม่ เขาก็เลยบอกว่า ต้องใช้คำหยาบนะมึงเลือกแม่มึงก็อยู่กับแม่มึง ใช่
อืม
อ้าวกูเลือกแม่กู สุดท้ายเขาก็มีชู้ แล้วคนที่สองนี่ก็มาได้เพราะว่าเขาเป็นม่าย ก็สงสารเฉยๆแล้วก็คนที่สามก็มา ก็เฉยๆใช่สามคน
อ๋อก็มีอีก แต่ว่า ครั้งหนึ่งก็แล้วสองครั้งก็แล้วสามครั้งก็แล้วความรู้สึกเป็นยังไงครับ
คือหมดอะไรจะอยากไปแล้วไม่หวังมาทั้งโลกละไม่อยากอยู่แล้วทำมาหากินอย่างนี้
งั้นแปลว่าแกก็เจอแต่เรื่องผิดหวังมาเยอะเหรอ
ก็อย่างนั้นไปละ
ก็ได้มีเมียนี่แน่ แล้วยังไงกันก็ไม่รู้ ก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเลยต้องเลิกกันบ้านเมียอยู่ตรงนู้น เอาเลิกก็คือเลิกกันแบ่งก็แบ่งกันไปก็คือจบก็เลิกกันไปอยู่มาอยู่มา ก็มามีเมียอีกคนนึงอยู่มาอยู่ไปก็ยังไงกันก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุนะเลิก แกก็เลยเสียศูนย์ตั้งแต่นั้นเลย
บ้านหลังนี้ที่เมื่อก่อนก็เคยอยู่กับโยมแม่โยมอะไรเนี่ยพอเราทำอะไรแล้วมันไม่ไม่ก้าวมีแต่ ทรงแล้วก็ทรุดลงพอมาอยู่แล้วมันลักษณะที่เล่าร้อนอะไรเนี่ยจึงไม่ขึ้นไปอยู่บนบ้านอ่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรคะ
เป็นคอกหมู เคยเลี้ยงหมูอยู่แล้วก็ เลี้ยงไปอะไรไปก็แบบหมูบางทีก็ตายตายบางทีก็เรียกว่าล้มเหลวทางเนี้ย เนี่ยตรงสองบ่อนนี้ตรงนี้ก็เลี้ยงปลาดุก อันนี้ปลาสวายพอเสร็จแล้วเลี้ยงไปมันก็ตายจะเล็กพอตายจะเล็กเอามาเลี้ยงใหม่อีกพอเลี้ยงเสร็จแล้ว ขายไปก็ถูกไปเขาเรียกว่าร้านเจ้าของปลา โกงอีกเหมือนเหมือนเหมือนเป็นกรรมเป็นเวรของเราอะ ที่ที่ที่ทำให้เราเกิดเหตุที่ แบบอึดอัดใจยังอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเหตุผลเนี่ยที่ว่าเราเคยทำ เลี้ยงสัตว์ไว้ฆ่าไว้ขายอะไรตรงตรงเนี้ย เหมือนเหมือนเหมือนเป็นแดนประหารแล้วก็เป็นเหมือนกับ แดนกรรมของเราไม่ขึ้นไปอยู่เลย
ทำงานก็ไม่สำเร็จผิดหวังขาดทุนล้มเหลว คือถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยไอ้สิ่งแวดล้อมสิ่งเร้าทั้งความหลังทั้งเอ่อ
อย่างเงี้ย หมดเลย
อะไรของคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมัน
มันสูงอยู่แล้ว
มันทำให้ ใจมัน
พร้อมจะปะทุ
อ่าไม่ไม่สงบนิ่ง
พร้อมจะปะทุออกมา ไม่ได้แล้ว
มันทุกข์
คราวนี้ตัวเองเนี่ยเป็นลูกคนเล็กถ้าหวังอะไรแล้ว และไม่ได้ดังหวังก็จะแสดงอาการ เขาเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเอง
อาจารย์พี่น้องกี่คนครับ
ทั้งหมดผู้หญิงห้าผู้ชายหกคืออาจารย์คนสุดท้อง
ซึ่งอาจารย์บอกว่าก็เลยจะมีนิสัย
ที่ขี้ใจน้อย
ขี้น้อยใจ
ติดพอแค่ว่าพูดถึงความเข้มแข็งไม่มีไงพวกพวกประเภทขี้ใจน้อยเนี่ย
อ๋อ
พอที่เราจะได้มรรคได้ผลหน่อยเนี่ยพอพอกระทบปุ๊บ จะจะเริ่มท้อถอยไปเลยก็เรียกว่าก็เลยแบบกลับมาทางนี้ มาเข้ามาทางธรรม
เขาบวชเณรตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งวันเนี้ย เป็นจากเณร แล้วก็มาเป็นพราหมณ์แล้วก็มาเป็นฤาษีนี่
แล้วแล้วมันมาเอ่อหันหาธรรมหรือว่ามาเห็นธรรมตอนไหนฮะ
ก็ตอนที่เจอกระทุกนี่แหละเจอมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอเสร็จแล้วรู้ว่าทางที่ไปมันไม่ใช่ทางไง
ไม่ใช่แล้ว
ไม่อยากไปทางโลกแล้วไงอยากจะเข้ามาทำก็ปีสองพันร้อยสามสิบหกที่มาบวช บวชอยู่ได้สมัยหนึ่งแล้วก็
บวชมีอุปัชฌาย์บวชถูกต้องเลยอะไรอย่างนี้
มี ถูกต้องเลย
แล้วตั้งใจจะเป็นพระตลอดไปไหมครับตอนนั้น
อ่าตั้งใจอย่างนั้นแล้วพอปีสองพันร้อยสามสิบหกปุ๊บมาอยู่ไม่มีใครดูแลแม่ก็ต้องสึกภายในปีสองพันร้อยสามสิบหก
แล้วพี่น้องอีกตั้งห้าคน
คือเขาไม่เหมือนเรา คือการเอาใจใส่หรือการ take care เขาเรียกว่าความทุ่มเท
อืมความละเอียดอ่อน
เขาก็สักสักว่าแต่ทำ
ในการ อ๋อครับ
ก็สึกมา พอสึกมาเป็นพระขาวอยู่เป็นโยคีปล่อยผมยาว ก็มาเลี้ยงดูแม่นี่แหละแล้วก็ พออยู่มา ก็มาบวชอีกทีหนึ่งคือปีสี่สาม
บวชพระอีก
พอบวชสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกแม่มาป่วยปีห้าสิบตอนนั้นอาจารย์ก็เป็นพระนะ
ครับ
ต้องไปนอนในมุ้งเดียวกับแม่จริงๆจะไม่สึกออกมาอย่างนี้แต่ว่าพอเนื่องด้วยวินัยของสงฆ์มันต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดประพฤติตัวไม่เป็นสงฆ์มันก็พระผู้ใหญ่ก็ตำหนิเอาอีกท่านเคยพูดคำหนึ่งท่านบอกว่า ทิ้งไว้เถอะแม่ เดี๋ยวพี่ก็มาดูกัน แต่ตัวอาจารย์บอกว่าทิ้งไม่ได้หรอก เพราะว่าผมเคยทำให้แกน้ำตาไหล แล้วแกทำมาเยอะท่านเลยบอกว่าถ้าทำไม่ได้ก็สึกออกไปซะ ก็เลยพูดแกว่า ระหว่างให้เลือกบวช กับดูแลแม่เนี่ย จะเลือกอะไร แกไม่ได้ถามแต่เราถามในใจเรา เราก็บอกว่าแม่ ฉันเลือกเอาแม่ดีกว่า
อาจารย์ให้เหตุผลกับตัวเองว่ายังไงครับ
ให้บอกตัวเอง
ถึงถึงเอ่อเลือกที่จะสละ
ใช่ สละเพศ
เพศบรรพชิตแล้วก็เลือกที่จะดูแลแม่
อ่า คือคือมันเป็นที่สิ่งที่สูงสุดกว่า ไอ้บวชกายเมื่อไรก็บวชได้ แต่การบวชใจเนี่ย ก็คือ ทำจิตใจให้สูงคุณธรรมสูงเนี่ย มันทำได้ทุกเวลาแต่คราวนี้เรื่องโดยผลก็พอสึกเพราะก็เพราะแม่
ครับ
แต่แม่ไม่เข้าใจอีกบอกว่าสึกทำไมเนี่ย สึกไม่เสียใจ โยมฉันสึกก็เพื่อโยมมันแหละ ไม่ใช่ฉันสึกเพื่ออะไรแกไม่เข้าใจเราไง แกร้องไห้แกว่าเราสึกทำไม
อ๋อตอนนั้นก็คืออยากให้ลูกบวช
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าตัวอาจารย์เนี่ย ถ้าเป็นเพศสมณะไอ้ฆราวาสเหมือนพวกท่านเนี่ย จิตใจมันร้อน ก็เลยต้องมาอาศัยสีพวกเนี้ย
คือปกติ ถ้าบวชพระนี่ก็ไปวัด มีอุปัชฌาย์แต่ว่าคนจะไปเป็นฤาษีนี่ต้องทำยังไง
คือ เตรียมจิตเตรียมใจ
เป็นเองไม่ต้องไปให้ใครบวชให้ไม่ต้องอะไรให้
ใช่
อ๋อ
อธิษฐานตอนหน้า รูปท่านว่าเราขอเป็นเพศเดียวกับท่าน
ครับ
ครูบาอาจารย์ตั้งแต่บัดนี้ไปเราจะปฏิพฤติปฏิบัติตามท่าน ตามแนวของฤาษีเรา
แนวของฤาษีเป็นยังไงครับ
ก็คือไม่เน้นเรื่องวินัย แต่เน้นเรื่องจิต
อืม
สิ่งใดที่ทำไปแล้วไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ผิดศีลธรรม จงรีบทำ แล้วก็พยายามทำให้เกิด
เป้าหมายในการเป็นฤาษีของอาจารย์คืออะไรครับ
ของอาจารย์เนี่ยปรารถนา คือ ให้พ้นจากความทุกข์คือโลภโกรธหลง ก็คือมีดวงตาปัญญาเห็นธรรมนั่นเอง
อ๋อก็ความจริงก็เป็น
ใช่
เอ่อ
ก็ตาม ไอ้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่น
ครับ
แต่เปลี่ยนแต่รูปลักษณ์เฉยๆแต่ก็เน้นอย่างเดียวกัน
ก็เพื่อที่จะปล่อยวางทางโลก
ใช่
แล้วก็เอ่อหลุดพ้นจากไอ้
นั่นแหละ มีดวงตาเห็นธรรมได้ ขอเจ็บความลาภ
แล้วยังไงครับแล้วพอมันต้องหนีออกมาจากที่นั่นตะเวนไปตามที่ต่างๆแล้วมันจะหนีพ้นนะฮะในเมื่อสิ่งที่หนีมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราไม่ใช่เหรอครับ
ก็ได้คำมาจากครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ผู้ที่มีธรรมจะไม่หนีปรากฏการณ์แต่จะหนีจิตปรุงแต่ง
อืม
แต่ผู้ที่ไม่มีธรรม จะหนีเหตุการณ์จะไม่หนีจิตปรุงแต่ง
เออแล้วอาจารย์คิดยังไงครับ
เราต้องการจะเข้าไปบำเพ็ญในธรรมแต่เราก็ด้วยจิตสามัญสำนึกความกตัญญู สำนึกในบุญคุณที่ว่า เราเกิดมาจากเขา เนื้อหนัง เส้นเอ็นกระดูกก็เกิดมาจากเขาคือแค่ว่าเราต้อง ทดแทนแล้วก็ดูแลแกเหมือนที่เขาเลี้ยงเรามา แล้วตื่นมากินยา เดี๋ยวกินเองรถนะไม่ต้องลงมา นี่ยาลดไขมัน กินก่อน อีกเดี๋ยวหายใจเข้าไว้ไม่ตายอย่าไปกลัวมัน อยู่เอาร้อยเก้าปีก็พ
อืม
ปีนี้ยายเท่าไหร่แล้วครับ
อย่างแปดสิบแปด
แปดสิบแปด
ถ้านั่ง
เคยพาไป ที่ไหนไกล
ไม่ไม่เคยกำแพงเพชร
ๆอ๋อครับ
สุโขทัย พิจิตร
อ๋อก็ละแวก
อ่าอ่าโซนโซนโซนพิโลก
รอบๆพิษโลกเนี่ย
แล้วพามันงี้สบายใจหรือ ยังไง
สบายใจ
ชอบยายชอบ
แต่ก่อนลูกมีลูกก่อนไม่ได้เที่ยวไม่ได้ไปไหนเลยแต่ในเป็นสาวมาก็ไม่ไปไหนเลย ก็อยู่ที่บ้าน
ทำแต่งาน
อืม
หมดตั้งงานอย่างเดียว
ออกมาแบบนี้มันได้เอ่อเห็นนู่นเห็นนี่
นะ
ครับ
มันโด่ง มองไปมันก็สว่าง มันอยู่ที่บ้านก็อยู่เหงาอยู่งั้นแหละ
จำเจ
อ๋อบ้านเหงา
อ่า
จำเจ
และจำเจ